คุณผู้ชมฮะเมื่อวานคุณสมศักดิ์เทพสุทินบอกกับเราบอกพิธาเป็นนายก1,000,000% ถามว่าทำไมคนอย่างคุณสมศักดิ์เทพสุทินซึ่งตอนนี้อยู่พรรคเพื่อไทยแล้วเคยอยู่พรรคลุงมาก่อนวันนี้พอที่นั่งขึ้นมา2จอนะฮะทีมงาน
อืม ค่ะ
พอที่นั่งเนี่ยของก้าวไกลเขาขยับขึ้นมาเป็น
ค่ะ
313จอเมื่อกี้นี้ด้วยฮะ จากของเดิมเนี่ยมันเป็น310ถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะ จำนวนสวเนี่ยซึ่งเดิมทีเนี่ยเมื่อวานนี้แสดงว่าที่คุณสมศักดิ์พูดมันมีนัยยะน่าคิดจริงๆอ่ะ
ค่ะ
เพราะคุณสมศักดิ์บอกว่าเอ้ยเอาจริงหาเสียงสวจริงๆเนี่ย อีก30เสียงแล้วพอวันนี้เสียงสสเพิ่มเห็นใช่ไหมฮะมาเป็น313 เสียงสวที่ต้องหามันก็ต้องลดลง
ค่ะ อืม
เหลือแค่30จริงๆแล้วถ้าได้30บวกกับเสียงข้างน้อยเพราะคุณสมศักดิ์บอกกับเราไม่เอาภูมิใจไทยเยอะไปมันก็จะเหลือแค่ประชาธิปัตย์25ชาติไทยพัฒนา10รวมกันก็เป็น35 35บวกกับ30ก็เป็น
65ค่ะ
65แล้วเอา65นะฮะบวกกับอีก313ก็จะเท่ากับ 378สูตรนี้แสดงว่าผ่านแล้วใช่ไหมวันนี้ผมขออนุญาตคุยกับท่านสวหน่อยนะครับคุณผู้ชมฮะเพื่อจะดูว่าเอ๊ะ
ค่ะ
ที่คุณสมศักดิ์พูดพลเอกเสรีพิสุทธิ์บอกเดี๋ยวจะพยายามคุยให้ทำไมวันนี้สวหลายท่านมีท่าทีว่าจะหนุนคุณพิธาจะไปพูดคุยกับคุณประภาสีสุฉันทบุตรนะครับท่านสมาชิกวุฒิสภาสวัสดีครับคุณประภาสีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ คุณประภาสีผมถามนิดนึงวันนี้ท่าทีของสวจริงๆแล้ว เพิ่งมาตัดสินใจโค้งสุดท้ายหลังเห็นผลเลือกตั้งหรือคิดมาก่อนว่าจะหนุนเสียงข้างมากมายังไงฮะตอนนี้
อ๋อดิฉันคิดมาก่อนแล้วค่ะว่าถ้าพรรคไหนที่ได้เสียงข้างมากนะคะ
อ๋อ ครับ
ไม่ว่าเป็น ก้าวไกลหรือแม้แต่เพื่อไทยหรือพรรคไหนก็ตามถ้าได้เสียงข้างมากเขาต้องมีความชอบธรรม นะคะที่จะนำเสนอ หัวหน้าพรรคเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ ครับ แต่สัญญาณได้ยินไหมครับสัญญาณได้ยินเสียงผมไหมครับ
ค่ะ ได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
คุณประภาสีผมถามนิดหนึ่งแสดงว่าเราคิดมาก่อนหน้านี้แล้วว่าถ้าเสียงข้างมากสวอย่างคุณประภาสีก็คือจะสนับสนุนมันต้องมีเงื่อนไขอื่นไหมครับเพราะบางท่านบอกว่าเฮ้ยมันมี3เงื่อนไขนะมันต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ก่อนว่าจะต้องไม่มีคดีติดค้างมันต้องพูดให้ชัดเรื่อง112อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ อันเนี้ยของคุณประภาสีมีเงื่อนไขอะไรไหมถ้าจะโหวตให้กับเสียงข้างมากอย่างคุณพิธา
ค่ะ ดิฉันมั่นใจนะคะว่าคนที่จะนำเสนอตัวเองตั้งแต่มาเป็นสสนะคะ
ครับ
หรือจะมาเป็นหัวหน้าพรรคอะไรขนาดนี้ต้องดูคุณสมบัติของตัวเองมาก่อนอย่างของตัวเองเนี่ยเวลา มาเป็นสวก็ต้องดูกฎหมายมีฝ่ายกฎหมายดู แล้ว ว่าเราไม่มีข้อบกพร่องในแต่ละข้อนะคะ ดิฉันดูมาดีแล้วก็ดิฉันมั่นใจว่าคนที่จะมาสมัครสสหรือมาถึงระดับที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้เนี่ยก็ต้องมีฝ่ายกฎหมายดูแลไว้อย่างดีแล้วนะคะ
อืม อืม แสดงว่าเราดูมาก่อนอยู่แล้วว่าถ้าคนที่เขาได้เสียงข้างมากคือเราเช็คมาแล้วว่าอย่างคุณพิธาถ้าพูดกันตามตรงมันไม่น่าจะมีการสะดุดเรื่องคุณสมบัติถูกไหมฮะแม้ว่าตอนนี้พูดเรื่องการถือหุ้นสื่ออยู่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ดิฉันมั่นใจว่าฝ่ายกฎหมายเขาก็ต้องดูมาอย่างดีแล้วอะค่ะ
อ่า
แต่แน่นอน ในการหาเสียงตั้งมันก็ต้องมีประเด็นนะประเด็นว่าคุณนี้อาจจะมองว่าจุดนี้จุดอ่อนไปแบบนี้ค่ะ
ครับ อืมอืม
แต่ ใจว่าคุณพิธาก็ต้องดูมาอย่างดีฝ่ายกฎหมายก็ต้องดูมาอย่างดี
ครับ
ไม่งั้นไม่กล้าจะประกาศตัวมาเป็นสส
ครับ
สมัครสหรือประกาศตัวเป็นหัวหน้าพรรคเพราะว่า
ครับ
กับตัวเองนะคะตัวเองก็ต้องให้ฝ่ายกฎหมายดูไปอย่างว่าเราจะต้องข้อหนึ่งข้อใดโดยเฉพาะเลยอะค่ะ
อืม ครับครับ คุณประภาสีผมถามนิดนึงสัญญารู้สึกอาจจะขาดนิดนึงเนี่ยนะฮะเดี๋ยวต้องขอโทษคุณผู้ชมด้วยคุณประภาสีผมถามนิดนึงมันมีประเด็นอีกอันหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือบางคนบอกว่าสววันนี้ประกาศตัวชัดเจนว่าสนับสนุนคุณพิธามันต้องคุยกันบ้างแหละในกลุ่มสว คุณประภาสีคุยไหมว่ามีใครที่คิดเหมือนกับเราไหมหรือมีบางคนส่วนใหญ่เขาคิดต่างกับเราเยอะเลยมีไหมฮะ
ค่ะ ดิฉันไม่ได้คุยกับใครเลยนะคะเพราะว่าดิฉันอยู่ต่างจังหวัดและช่วงนี้เป็นช่วงที่ปิดสมัยประชุมสภา
อ๋อ อ่า
ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ไม่ได้คุยกับใครเลยแต่ก็ ดูในห้องสวในห้องไลน์ที่คุยกันนะคะหรือว่า ดูจากเพื่อนอ่ะก็จะพอทราบอะค่ะว่าเพื่อนคนไหนที่จะสนับสนุนในเสียงข้างมากในระบอบประชาธิปไตยบ้างเรา
อืม
พอจะทราบว่าจะมีการ
ครับ
แต่ก็ไม่คุยกับใครเลยสำหรับตัวที่ตัดสินใจด้วยตัวเองด้วย
อ่า ครับ ตัวเองเลย
ความที่รู้ว่าประชาธิปไตยมันต้องเป็นอย่างนี้ค่ะ
ครับ เออ คุณประภาสีพอเท่าที่พอจะเดาได้เมื่อกี้บอกว่าก็จะมีกลุ่มประชาธิปไตยเหมือนกันเนี่ยนะสำหรับสว เขามีการคาดการณ์ว่าถ้าจะขออาศัยเสียงสวเนี่ยอย่างวันนี้พรรคเพื่อไทยเขาบอกเขาจะขอแค่30เสียงไม่ต้องไปถึง60แล้วเนี่ยนะฮะประเด็นก็คือว่าถ้าให้ลองคาดการณ์30เสียงพอเป็นไปได้ไหมฮะถ้าเขาจะขอจากสววันเนี้ย
ค่ะ ดิฉันมั่นใจว่าได้ค่ะ
โอ้เหรอฮะ
คือเรามี
เออ
สวที่เป็นอิสระอยู่แล้ว
ครับ
นะคะที่เคยประกาศตัวว่าจะ ลดอำนาจตัวเองตอนนั้นเรามีกัน23คนแต่บางท่านเนี่ยตอนนี้อาจจะปัญหาว่าถ้ามาเลือกตรงนี้ก็จะกังวลเรื่องจะ
ครับ อืม
112นะคะแต่ดิฉันเชื่อว่า ใน 23 คนน่าจะ มีถึง 20 คนนะคะที่มาอยู่ข้างเดียวกับดิฉัน
โอ้ โอ้โห
ในอยู่ข้างเดียวกับที่ว่า เชื่อมั่นระบบประชาธิปไตยว่าเราต้อง
อ่า ครับ
เลือกนายกจาก
ครับ
ผู้นำ ข้างมากค่ะ
คือ
แล้วก็น่าจะมีสวอื่นๆที่เป็นสายอิสระ ที่จะเข้ามาหรือแม้แต่สวที่มาการแต่งตั้งก็ตามฉันยังเชื่อ เป็น ก็จะเชื่อมั่น ว่า เราจะต้องเลือก ตามระบบอย่างนี้ค่ะคือในระบบประชาธิปไตยในเพื่อประชาชนเลือกเขามาด้วยเสียงถล่มทลายอย่างนี้
อืม
แล้วเราจะไปดูถูกเสียงประชาชนก็ได้ยังไงดิฉันคิดว่าหลายท่านอาจจะต้องคิดแบบดิฉันค่ะ
ครับ คุณประภาสีแหมเสียดายทำไมวันนี้เราคุยสัญญาณแหมเมื่อกี้มันมีคำที่ดีมากเราจะไปเหมือนกับไปดูถูกเสียงประชาชนได้ยังไงถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออ มันมีอันนึงเมื่อกี้เราเพิ่งคุยกันไปก็คือเรื่อง112แสดงว่าคุณประภาสียังมั่นใจว่าถึงที่สุดพอเขาเข้าสู่ระบบสภามันมีทางออกอยู่แล้วถูกไหมฮะไอ้เรื่องเนี้ย
ใช่ค่ะคือเรื่อง
เออ
สองดิฉันไม่อยากให้ทุกคนกลัวไปเกินเหตุนะคะ
อืม ครับ
ต้องยอมรับว่าประชาชนชาวไทยทุกคนนะคะ รัก ยึดมั่นในระบอบ ในสถาบันต้องเชื่ออย่างนี้ก่อนคือเราต้องอยู่บนพื้นฐานว่าเรามีความเชื่อว่าประชาชนชาวไทยทุกคนรักสถาบันนะคะ
อืม ครับ
ทีนี้การที่จะไปแก้ไข
อืม
หรือเปลี่ยนแปลงมาตรา 112 เนี่ยไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะกว่าจะขั้นสู่การแก้ไขต้องทำประชาพิจารณ์
อ่า อ่า อ่า
แล้วก็ต้องให้พรรคร่วมรัฐบาลเห็นด้วย
พรรคร่วมอีก
ก็ต้อง
อืม ครับ
ผ่านสภาอีกผ่านรัฐสภามันไม่ได้ผ่านง่ายๆเลยเพราะว่าทุกคนรักระบอบกษัตริย์นะคะแล้ว
อ่า ง่ายๆครับ
มันเนี่ยต้องเข้าใจเลย
ครับ อ่า
ว่าประชาชนชาวไทยทุกคนเป็น ผนังอัน เทียบกับภูผา ที่จะปกป้องสถาบันไทย
ครับ
อย่างนี้ฉัน
ผมขออภัยจริงนะสัญญาณขาดตลอดเลยเอางี้แต่ถ้าสรุปเลยสัญญาณมันขาดมันจะฟังไม่ปฏิปต่อเลยแต่งี้แต่เข้าใจว่าถึงที่สุดถ้าเข้าสภาเอาสั้นๆเลยถ้าเข้าสภาท่าน
ค่ะ ไม่ผ่านค่ะ
สุดท้ายเนี่ยคือสมมุติว่าอ่ะก้าวไกลเขาต้องแก้แต่พรรคร่วมของเขาเขาบอกเขาไม่เห็นด้วยมันก็ต้องจบอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องมาตรานี้เลยค่ะคิดว่าไม่มีทางแก้ได้ค่ะไม่ต้องห่วงเลยสบายใจได้เลยค่ะ
เออ อืม เออ ครับ ครับ ได้ครับขอบพระคุณฮะวันนี้ได้ฟังจากความชัดเจนเลยแล้วบอ
ค่ะ
ว
กว่ากลุ่มเพื่อนๆก็น่าจะประมาณ20แล้ว
ค่ะ
ขอบพระคุณครับท่านครับสวัสดีครับ